เป็นการให้ครับวันนี้ ครับ บางคนถามว่า
ท่านผู้ชมครับจุดนี้ที่ผมมายืนอยู่เนี่ยนะครับเป็นบริเวณโครงการที่เราดำเนินการก็คือโครงการ
ครับเนื้อนี้ถ่ายเนื้อได้ไหมได้ครับ
จักรยานชมกรุงรัตนโกสินทร์ฝั่งพระนครครับ
กินคือส่วนกินครับ ทำบุญคือส่วน
ด้านหลังผมนี้นะฮะหลายท่านคงรู้อยู่แล้วนะครับบริเวณนี้คือบริเวณ
กินเพื่อ ชีวิต ทำบุญที่เราช่วยชีวิตเขา
เสาชิงช้าครับ จริงๆแล้วบริเวณตรงนี้นะครับมีความเป็นมาค่อนข้างจะยาวนานนะครับและสำคัญยิ่งก็คือสิ่งที่เราปลูกฝังความเป็นคนไทยแล้วก็เป็นมรดกของไทยเนี่ยนะครับเริ่มจากจุดนี้ครับ
เชิญครับนั่งกินได้เลยครับ ครับก็ขอเชิญนะครับบรรดาสาธุชนที่มากัน
แล้วสำคัญยิ่งนะครับ เสาชิงช้านี้ท่านเชื่อไหมครับว่าสร้างมาตั้งแต่พุทธศักราชสองพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด
ก็ขอเชิญเจริญสุขทุกท่านครับ
ครับ สำคัญยิ่ง
เสียงประชาสัมพันธ์จากกัมพูชา
ประวัติความเป็นมาเนี่ยนะฮะมีพราหมณ์ชาวเมืองสุโขทัยชื่อพระครูสิทธิชัยหรือท่านกระต่ายนะครับนำความขึ้นกราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้า
ก็เชิญชวนครับครับเดี๋ยวอีกสักครู่จะ เปิดสต็อก ประชาสัมพันธ์
มหาราชของเรานะคือรัชกาลที่หนึ่งนะครับ
ครับตอนนี้ช่างไฟ
ดำเนินการให้มีการประกอบพิธี
ต่อไม้ติดสาย
ราชพิธี
ครับ
ตรียัมปวายนะฮะอันเป็นประเพณีขึ้นปีใหม่ของพราหมณ์นะครับบริเวณด้านนี้นะครับเป็นบริเวณของเสาชิงช้าที่เราเห็นอยู่ปัจจุบันนี้นะครับเราลองเดินไปชมนะครับเชิญเลยครับ
มีลูกน้องทั้งสี่คน ลูกน้องไปลูกพี่ทำ น้องตาม เชิญนะครับเชิญครับขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดี
มุมด้านนี้นะครับอยู่บริเวณของหน้าศาลาการว่าการกรุงเทพมหานครเรานะครับซึ่งขณะนี้เองเนี่ยอุทกภัยเกิดขึ้นเกือบทุกท้องที่ในประเทศไทยของของเรานะครับอาทิเช่นตั้งแต่พิษณุโลกนะครับไล่มาจนนครสวรรค์นะครับล่าสุดนี่คือมาที่อยุธยาแล้วนะครับขณะนี้เองปทุมธานีนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะดำเนินการเฝ้าระวังนะครับไปดูสถานที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยานะครับตรงนั้นเราอยากจะให้ความหวังกับคนไทยทั้งหมดนะครับเพราะว่าวิกฤตครั้งนี้เนี่ยทำให้คนไทยรักกันมากๆเลยนะครับแล้วด้านที่ท่านเห็นตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นบริเวณสถานที่ที่ให้มีการบริจาคนะครับเพื่อช่วยเหลืออุทกภัยครั้งนี้ด้วยนะครับแล้วก็โครงการจักรยานครั้งนี้เนี่ยนะครับเราดำเนินการตั้งแต่วันนี้เป็นวันแรกนะครับ
ขอเชิญนะครับ ครับจากที่ใกล้ที่ไกลครับเชิญมาได้เลยนะครับ
ถ้าหากกิจกรรมดังกล่าวตรงนี้เนี่ยสามารถเสริมสร้าง
นะ
ความรู้สึกเสริมสร้างความสุขได้นะครับเราอยากให้ทำนะครับและยิ่งไปกว่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับ
เจนทีนะครับวันนี้เป็นวันแรก ครับขอเชิญมานมัสการพระบรมสารีริกธาตุไหว้พระธาตุสองราศีประจำปีเกิด
เราอยากเห็นคนไทยนั้นยิ้มแย้มแจ่มใสอย่างมากมายครับโครงการจักรยาน ซึ่งเราจะปั่นรอบเกาะรัตนโกสินทร์เนี่ยนะครับจะเปิดวันนี้ตั้งแต่วันแรกนะครับแล้วก็ทุกอย่างทุกรายการนั้นฟรีหมดนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปสัมผัสกับบรรยากาศ
ครับขอเชิญร่วมงานมหัศจรรย์วันพุทธยันตี สองพันหกร้อยปี
การ ปั่นจักรยานนะครับโดยรอบๆนะแล้วผมจะพาดูสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะครับช่วงนี้บรรยากาศด้านนี้ก็คือมุมมองของเสาชิงช้านะครับในช่วงต่อไปนะครับเราจะพาทุกท่านไปเจออีกบรรยากาศว่า
ตรัสรู้ ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เฉลิมพระเกียรติแปดสิบสี่ ก็ขอเชิญนะครับ
รายการของ
ร่วมนมัสการพระบรมสารีริกธาตุ
เราเนี่ยนะครับโดยเฉพาะโครงการจักรยานนั้นเราปั่นที่ไหนอย่างไรบ้างอย่างน้อยคือผ่อนคลายความรู้สึกกับอุทกภัยครั้งนี้ด้วยครับ
และไหว้พระธาตุสิบสองราศีประจำปีเกิด